สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยกินผัดเผ็ดกบไหมครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูผัดเผ็ดกบนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยทำเพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้จบแล้วเอาไปทำกินได้เลยครับ กบที่ผมนำมาทำเมนูในวันนี้ก็เป็นกบธรรมชาตินะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมาก เราก็เลยออกไปส่องกบกับพี่บิ๊กสุรินทร์ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ไข่เน้นๆเลยครับ เครื่องแกงก็จะมีกระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียม หอมหัวแดง แล้วก็กะปินะครับ กบผมก็จะนำส่วนของเนื้อเขานะครับ แยกออกและส่วนที่แข็ง เช่นหัวและกระดูกสันหลัง ผมจะทำการสับให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบนี้หายากเราต้องเอาทุกอย่างของน้องกบมากินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมสับน้องกบจนละเอียดแล้วนะครับ พี่บิ๊กก็ทำการเตรียมเครื่องแกงนะครับ อย่างขมักเขม้นนะครับ พี่บิ๊กเป็นคนโขลก ส่วนผมก็เป็นคนเทพริกแกงครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ จะได้เสร็จกันไวๆนะครับ ในการตำพริกแกงเคล็ดลับและสูตรไม่ยากครับ ใส่เกลือลงไปก่อนครับ เพื่อทำให้ในการตำได้ละเอียดมากขึ้นครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ทุกอย่างที่เราหั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชายข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ขมิ้นแล้วก็โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อพี่บิ๊กสุรินทร์ทำการโขลกพริกแกงลงไปจนละเอียด ก็ทำการตั้งเตาเทน้ำมัน
ผัดน้ำมัน
แล้วก็คั่วพริกแกงให้หอมเลยครับ เมื่อเราคั่วพริกแกงจนหอมแล้วก็ใส่เนื้อน้องกบลงไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ทั้งไข่เลยครับ แล้วเราก็คั่วพริกแกงให้เข้ากับเนื้อกบนะครับ แล้วผมก็ทำการเทน้ำครกนะครับ น้ำล้างครกนี่แหละครับ คือสูตรเด็ดที่อร่อยที่สุดแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งให้เนื้อกบเข้ากับเครื่องแกงให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็ทำการปรุงครับ ใส่ชูรสกับรสดีลงไปเลยครับ แล้วตามด้วยซอสหอยกับซอสฝาเขียวลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นเราก็ลดไฟให้เหลือไฟอ่อนนะครับ รอให้เนื้อกบสุกนะครับ ตอนนี้พี่บิ๊กก็ชิมดูว่ารสชาติผ่านหรือยัง ถ้าผ่านแล้วก็เติมกระเพราลงไปแบบจุกๆแบบนี้เลยครับ ใส่แบบไม่หวงเครื่องครับ เพราะว่ากระเพราเราปลูกเองครับ ก็เก็บเอาตามรั้วข้างบ้านนี่แหละครับ เป็นกระเพราปลอดสารพิษนะครับ ก็ใบจะไม่ใหญ่ครับ ใบเล็ก ๆ แต่ความหอมและความเผ็ดร้อนของกระเพรานี่ผมยกนิ้วให้เลยครับ หลังจากนั้นพี่บิ๊กก็ทำการตักผัดเผ็ดกบนี่แหละครับ ขึ้นใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟบนโต๊ะนี่แหละครับ นั่งกินล้อมวงพูดคุยตามภาษาคนทำคลิปครับว่าจะทำเมนูหรือว่าจะล่าอะไรต่อ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่ดูมาถึงจนถึงตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทำตามได้นะครับผัดเผ็ดกบไม่ได้ยากครับ แต่มีเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ มาครับมาถึงตอนนี้แล้วก็มากินข้าวด้วยกันครับ ผัดเผ็ดกบอร่อยมากๆครับไข่เน้นๆครับเนี่ย
นี่ โดด ไข่กบ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ เลยครับ
อืม ไม่ต้องสงสัยครับว่าเราทำไมถึงไม่มีแอลกอฮอล์เพราะว่าช่วงนี้เรางดนะครับ งด เขาเรียกว่ารณรงค์ให้ทุกคนได้ เลิกพักแอลกอฮอล์กันนะครับ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ก็ถือว่า แซ่บครับ ปิดคลิปตอนไหนอะ นี่ครับ ไข่ขาวครับ
อันนี้มันนั่นมันเนาะมันเนาะ
ใช่ อันนี้ก็ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปแนวนี้เนาะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างอันนี้ผมก็ก๊อปคำพูดมาจากพี่บิ๊กนั่นแหละ <laughs> ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วน คลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไรก็ นั่นแหละติดตามไว้จะได้รู้เนาะว่าคลิปหน้าจะทำอะไรผมก็จะอัปเดตลงรูปเรื่อยๆครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวกับพี่บิ๊กสุรินทร์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ